ทุกคนสะกดจิตก่อนนอนและหลังตื่นนอนยังไงให้ได้ผล ก่อนอื่นทุกคนจะต้องผ่านการสะกดจิตตัวเองหน้ากระจก แล้วก็ในระหว่างการกินอาหารกันมาก่อน อยากทำช่วงเวลาไหนเราก็ทำไปอะไรแบบนี้เนาะช่วงเวลาที่เราอยากทำอ่ะไม่กดดัน แบบไม่ตั้งเวลาไปทั้งวันเลยนะทำเป็นแบบ automatic อัตโนมัติอ่ะเอ้ยน้องวัวเชื่อง <laughs> กำลังจะนอนแล้วมันกำลังเคลิ้มหลับอ่ะแบบอาการแบบจะหลับจินตนาการหลับตาไป แบบ พูดคำนั้นไปอะฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฉันมี อายุเซลล์ที่อ่อนเยาว์ฉันหน้าเด็กผมสวยรวยโคตรหรือฉันอายุน้อยร้อยล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้านหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วพอเราตื่นนอนก็ <laughs> ตื่นนอน ก็งัวมัน <laughs> แล้วพอตื่นนอนใช่ไหมทุกคนก็ให้เราอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนคนนั้นแล้วอ่ะ action อ่ะเป็นคนคนนั้นแล้วอ่ะแล้วมาติดตามคลิปถัดไปกันนะคะ กับหญิงออนศาสตร์ในความอ่อนเยาว์องค์รวมค่ะ บ๊ายบาย